บริษัท Pixar ขายให้ดิสนีย์ 7.4 billion สหรัฐ ถามว่าเขาทำได้ไง เราไปดูกันครับจำได้สมัยยุคของ Star Wars ได้ไหมครับ filmmaker ของ Star Wars ชื่อว่า George Lucas ซึ่งตอนนั้นแอนิเมชันมันกำลังสิ่งที่คิดว่าต้องเป็นเทรนด์ของอนาคตแน่ ๆ เลย เขาเลยมีทีมหนึ่งครับที่ทำแอนิเมชันปรากฏว่าเขาทำแอนิเมชันฟิล์มหนึ่งครับอยู่ที่มัน 90 นาที แต่ปรากฏว่าคอมพิวเตอร์ยุคนั้นนะต้องใช้เวลา 7 ปีในการ render ฟิล์มแอนิเมชัน90 นาทีจอร์จลูคัสก็เลยมองไม่เห็นอนาคตก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นโปรเจกต์นี้ล้มเลิกครับ แต่ทีมเขาอะก็ยัง passion อยู่ ทีมเขารู้สึกว่าเราแค่ต้องการคอมพิวเตอร์ที่เจ๋งไปมากกว่านี้ ทีมเขาอะก็เลยออกไปจากองค์กรสร้างองค์กรชื่อว่า Pixar ซึ่งเป้าหมายขององค์กรเนี้ยคือการสร้างคอมพิวเตอร์หนึ่งที่สามารถ render animation film ได้เร็วมากยิ่งขึ้น และทีมก็สำเร็จในการทำเครื่องนี้นะครับ ปัญหาคือเครื่องนี้ต่อเครื่องขายที่ประมาณ 8 ล้านบาท หรือว่า 220K US ดอลลาร์นะครับ ใครจะไปซื้อคอมเครื่องหนึ่งเพื่อ render animation film ก็เลยเกือบเจ๊ง ของไม่ดีจริง แต่ขายไม่ออกจนที่คนที่ชื่อว่า Steve Jobs นะครับเข้ามาซื้อ Steve Jobs อะมาลงทุนกับบริษัทอยู่ที่ประมาณ 60 ล้านสหรัฐเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลงทุนกับ Pixar แล้วหลังจาก Steve Jobs เข้ามานะครับเขาก็จับมือหาผู้ซื้อรายแรกรายใหญ่ของเขานะครับซึ่งคือ Disney ซึ่ง Disney เนี้ยหลังจากที่ได้ทดลองใช้ Pixar Computer นะครับ Disney ก็สามารถสร้างหนัง 3 เรื่องขึ้นมา Aladdin Pocahontas แล้วก็ Toy Story Disney เห็นอนาคตยาวไกลมาก มันคือยอดฮิตทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็ Disney ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อ Pixar อยู่ที่มูลค่าอยู่ที่ประมาณ 7.4 ล้าน billion สหรัฐ